สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire ครับ จากผมนะครับวันนี้พบกับผมครับนะโฮยนะครับ เป็นผู้พากย์ในเกมนี้นะครับ สำหรับ กิจกรรมแคร์นะครับรังโจรครับ วันนี้เริ่ม กลับมาอีกครั้งครับคึกคักมากครับ วันนี้ผู้เล่นทั้งหมด 18 คนนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยครับว่าใครจะเป็นแชมป์ครับวันนี้ครับ วันนี้มีย่าไปดูคนแรกครับ มีย่าในลงที่บีมาสกิครับ ต่อไปครับ โอ้โหแล้วสมิงสาวครับ สมิงสาวนี่น่าจะยิงทางด้านซ้ายเขียวครับ โอ้โหเร็วมากครับ ยิงเป็นคิวแรกเลยครับตอนนี้สมิงสาวครับลงที่ หอนาฬิกานะครับ แล้วนี้ยิงบูครับวันนี้ยิงบูครับ อยู่ที่ น่าจะเป็น องสีนะครับ เอาละครับทางด้าน น่าจะมีตัวเหมือนกันครับ ขอดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าเจอกับใครครับแล้วครับเอา ไม่ใช่นะครับนี่มันป้ายโฆษณาครับผม หรือว่าจะมีอ๋อมีคนครับโอ้ขออภัยครับ ผมไม่เห็นครับแล้วตอนนี้น่าจะไม่ไหวแน่นอนครับ เป็นทางด้านมือขวาองค์ลงครับ ถูกทางด้านผมอ่านไม่ออกครับไม่อ่านว่าอะไรครับ ตามิงก็ ทางด้านเสือขาวครับวันนี้ครับคาโตริจิว่าครับ ลูฟี่ครับ นี่ สมาชิกใหม่นะครับของแคนลังโจนะครับทางด้าน MSD ลูฟี่นะครับ แล้วก็ยิงบูครับ บาร์กอตนี่ลง ใกล้กับมีย่าอยู่นะครับ ไม่ทราบว่ามีย่านี่อยู่ไหนครับ อ๋อมีย่านี่อยู่บนป้อมนะครับน่าจะ ขายของอยู่ครับตอนนี้ หมายถึงบาร์กอตแล้วครับ ขึ้นพีมาครับทางด้านแฟนมินครับ อ้าวแฟนมินกับสมิงสาวนี่เอาแล้วครับ แฟนมินนี่ลงมาด้านล่างครับ น่าจะออกไปแล้วครับ ยังครับ ด้านอิซซี่เองก็ อิซซี่นี่อยู่พีคนะครับ กอบนี่อยู่เขตพ่อปู่นะครับ ซันโวครับนี่ก็สมาชิกใหม่เหมือนกันครับ อาเจเจเจครับอันนี้ครับโอ้โหอยู่ เคปทาวน์ครับ ทางด้านกูเวอร์ครับ โอเคครับ ทางด้านกูเวอร์ครับ แล้วก็ ใครอันนี้ บูเอ็มครับ ไม่แน่ใจครับ เสือลงครับ มาทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านไฮด้าครับ อู้เรือครับผม มียาครับ กำลังทำเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งอยู่ครับ เสือขาวครับ โอ้โห ขับรถไล่เลยครับวันนี้ครับ ทางด้านลูฟี่กำลังโชว์พลังอยู่ตอนนี้ <laughs> ทางด้านยิงโบเองก็โอ้โหฟาร์มที่กรุงศรีครับ ตอนนี้นี่เกม กำลังฟาร์มกันแล้วส่วนใหญ่ครับ ทางด้านแฟนมิ้น ยังอยู่ที่หอนาฬิกาอยู่ครับ แล้วก็ผมบัตรก็นี่โอ้โหกินนกแล้วครับ อิซี่แล้ว โอ้โห เป็นทางด้านมิย่าครับ แล้วมีคนครับ เอาแล้วครับเมย่านี่ยิงไปหนึ่งคนนะครับ ผู้เล่นด้านบนนี่ผมไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ปาระเบิดเข้าไปครับ โอ้โห ระเบิดสวยเลยครับ เมย่าครับ แล้วทางด้านเสือขาวครับ เสือขาวก็หายไปหนึ่งคนนะครับ โอ้โห เป็นทางด้านกูเวอร์ครับ กูเวอร์นี่ไม่รอช้าครับ จังหวะที่เมย่านี่ยิงกับทางด้าน ของซันโวอยู่ครับ ครับ ทางด้านของ เคปทาวน์เหรอครับ เคปทาวน์นี่มีทางด้านเจเจอยู่นะครับ ใช่ครับ เหมือนจะเจอกันในไม่ช้านะครับได้ยินเสียงชักปืนครับตอนนี้ ทางด้านของ โอ้โห เอานะครับ ขึ้นบ้านกลับมาชั้น2อีกแล้วครับ ตัดโดดลงมาจังหวะนี้แล้วก็ตัดไปที่เจเจครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ น่าจะ ยังไม่บวกครับตอนนี้ ยังวิ่งวนไปวนมาครับ ทางด้านของ เอาแล้วกูเวอร์ยิงไม่ยากจนได้ครับ ตามไปจนได้ครับวันนี้ นี่ครับ เป็นทางด้านกูเวอร์ครับ ยิงทางด้านมีย่าไปได้ครับวันนี้ ไฮด้าครับโอ้โห เล่นของสูงครับไฮด้านี่ เกมวันนี้นี่ถือว่าเข้มข้นเลยนะครับ6 นาทีนี้ยิงกันไปเยอะแล้วครับ เอาละครับโอ้โหไปดูทางไฮด้าครับ ไฮด้าครับ เอาละครับไฮด้านี่ รอจังหวะครับ น่าจะรอจังหวะที่วิ่งโล่งๆนี่น่าจะเป็นทางด้านของ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไอวอลมาได้ครับ เอาแล้วมีคนครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ เกมนี้ไม่มี บิดนะครับ บอกเลยครับ การเป็นเกมที่ต้องยิงนะครับ เอาแล้วครับ ไม่วิ่งครับจังหวะนี้ครับ น่าจะเล็งได้อยู่นะครับ เอาละครับนี่นะครับระเบิดครับแบบใหม่ครับ เป็นการ ปรับของ GM นะครับ เอาแล้วหลุดลงแล้วล่วงลงไปครับ เรียบร้อยครับ เอาละครับโอ้โหแล้วทางด้านกูเหวอนี่เก็บ ทางด้าน ไปอีกแล้วครับบาสก็อตครับ หายไปอีก1คนครับ ผู้เล่น10คนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นี่ยังมี ทางด้านของลูฟี่ครับอันนี้เก็บไป1คิวครับทางด้าน ไม่แน่ใจว่ายิงทางด้านของใครไปนะครับ แล้วก็มีทางด้านยิงบูครับ แล้วก็แฟนมินครับ อิซซี่ครับสมิงสาวแล้วก็ก๊อปครับโอ้น่าจะเป็นทางด้านก๊อปครับเมื่อกี้ RJ ก๊อปครับ ไอสกาไททันครับ ลูกซองไฟนะครับ เอาละครับ ทางด้าน สมิงสาวครับไม่แน่ใจ โอ้น่าจะเป็นทางด้านของ เอาละครับ นี่เป็น คู่เอกแล้วครับวันนี้ครับไม่ใช่ครับ คิดว่าเป็นทางด้านคู่เอกซะละ อันนี้ทางด้าน อาเจสมิงสาวครับขึ้นบ้านแล้ว รอดักจังหวะนี้ครับ ทางด้านถือทางด้านของ AN แล้วก็ MP40 ครับ2019ครับตัวนี้ เคาะไปจังหวะนี้ แล้วก็เรียกอีกหนึ่งจังหวะครับ ยังได้อยู่ครับ ยังมองเห็นแวบๆนะครับ แต่ตอนนี้มันต้องเข้าวงนะครับ วงยังไม่บีบครับแต่วงมาแล้วครับ RJ ก๊อฟครับ เอาละครับ JJ ครับยังมีชีวิตรอดครับตอนนี้ กูเวอร์ครับ แล้วก็ทางด้านของ เสือลุงครับ ก็ไฮด้าครับ มีลูฟี่ครับขับรถอยู่ครับลูฟี่ครับแต่ทางด้านยิงบูครับ ก็แฟนมินครับตอนนี้นี่เข้าวงมาแล้วฮะ เอาอิซี่ยังเงียบครับอิซี่โอ้โหสบายอิซี่นี่รอ จังหวะที่จะขึ้นพีมาครับแล้วมี ผู้เล่นอีกคนนึงครับ น่าจะอยู่ทางด้านของ โรงเรียนนะครับ ขึ้นจุดแดงๆตรงนี้ครับ นั่นแหละฮะ โอ้โหแล้วมี2จุดเลยครับ สมิงสาวครับตอนนี้ยัง ไม่เข้าวงครับ แล้วก็ RJ ครับ RJJJ ครับ มานะครับทางด้านกูเวอร์ครับ ขึ้นพีค ป้านเขียวมาเหมือนกันนะครับ ครับกลับมาตัดมาดูกันทางด้านของ กูเวอร์ครับ นี่ก็เจ เสือลงครับ และทางด้าน โอ้ ยังเหลือผู้เล่นอีก10คนนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวครับวันนี้ครับ เกมนี้ค่อนข้างจะตึงๆครับแล้วได้ยินเสียงรถครับ นะสมิงสาวเก็บไปโอ้โหไม่ทันอีกแล้ว ตัดมาตอนนี้นี่สมิงสาวเก็บทางด้านของ อาร์เจเสือลงไปได้แล้วครับ ผู้ปรับของจริงครับตอนนี้ เอาละครับอาร์เจกอฟนี่อยู่บนป้อมนะครับทางด้านบิมาสกิครับ แล้วอาร์เจเจเจได้ยินเสียงรถครับ เอาละครับกูเหวอจะทำยังไงครับ รถมาแล้วครับจังหวะนี้ ทางด้านของลูฟี่ครับ ครับรถอยู่ในจังหวะนี้ครับโอ้โห กูเวอร์ โอ้โหแฟนมินครับ สมิงสาวครับ RJJJ ครับ กูเวอร์ครับ เอาละครับวันนี้มาเจอครับทางด้าน ของลูฟี่ครับ เจอกับน่าจะเป็นทางด้านของ แฟนมินนี่นะครับ เอ้า ไม่ใช่ครับ ทางด้านของลูฟี่ครับ RJ แฟนมินนะครับ โหน่าจะเป็นของทางด้านของ ไม่ทันนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในวงครับแล้ว มีคนที่เล่น RJ กอล์ฟครับ โหทางด้านกูเวอร์ครับยิงอยู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ต่างคนต่างจะดันเข้าวงครับเหลือ8คนสุดท้ายครับผู้เล่นหนุ่มวันนี้ครับ1 ใน 2ครับเท่านั้นครับที่จะมี รางวัลนะครับ ติดไม้ติดมือไปครับ น่าจะเป็นทางด้านของไฮด้าครับโอ้โหเข้าหัวร้อย เป็นทางด้านของไฮด้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ทางด้านของเสือกันครับ อ๋อชื่อเก่าของเขาครับ นี่เป็นกูเวอร์ครับ โอ้โหแล้วยิงทางด้าน RJJJ ครับ เอาละครับขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้ ด้านโอ้โห RJ กอล์ฟครับ อาจจะเป็นทางด้าน กูเวอร์ครับตอนนี้โอ้โหฟาร์มนะครับ6คนสุดท้ายครับทางด้านลูฟี่ครับแฟนมินเองมาครับวันนี้ ยังเหลืออยู่นะครับติด1 ใน 6 คนสุดท้ายครับวันนี้ครับ แล้วก็เป็นทางด้านของอิซซี่ครับ อาเจสมิงสาวครับ เอาละครับ อาเจสมิงสาวนี่เห็นเหมือนกัน ทางด้านบนนี่จะมีทางด้านของ กูเวอร์อยู่หรือเปล่าครับกูเวอร์นี่วิ่งไปทางไหนแล้วครับ นี่ครับกูเวอร์ โอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของโอ้โหสองกวางครับกูเวอร์นี่เก็บไป6คนแล้วครับ วันนี้นี่มาแรงครับจะอยู่ได้หรือเปล่าครับ แล้ว ลูฟี่ครับ น่าจะเป็นทางด้านของ เอาละครับแฟนมินนี่เข้ามาในจังหวะนี้ครับดันเร็วเลยครับแล้วโอ้โหกลับระเบิดยังครับ โอ้เรียบร้อยครับเราตัดกลับไปครับ ไปทางด้านของ อีซี่ครับเข้ามาจังหวะนี้ครับ ในจังหวะที่ อาร์เจแฟนมินนี่ยังไม่เท่าไรครับ ยังไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแฟนมินนี่ครับ ตอนนี้เลือดเต็มแล้วครับ โอ้ MP5 ของแต่งแน่นอนครับวันนี้ ลั่นเร็วขนาดนี้ครับโอ้แต่ทางด้าน MP40 ก็ หักไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ เกมสุดท้ายครับโอ้โหวันนี้เก็บไปได้ทั้งหมดครับโอ้โห8 คิวเลยครับวันนี้ครับทางด้านของ RJ กูเวอร์นะครับ คว้าแชมป์ของเราไปได้นะครับวันนี้ครับกิจกรรมแคนมันๆครับวันนี้โอ้โหถือว่าสุดยอดครับขอบคุณผู้เล่นทั้ง18คนด้วยนะครับ ผ่านกันไปแล้วครับกับ เกม Free Fire ครับในโหมด โซโล่ครับของ กิจกรรมแคนของแคนรังโจรครับ ขอลาไปก่อนครับผมวันนี้นะโอ้ต้อง ขอบคุณทุกท่านครับผู้เล่นทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมการแข่งขันของเราในวันนี้ครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับแคนรังโจรด้วยนะครับ ตามช่องด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้อง ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ